กฤษณะ7ไดนะครับ8นิว9จิรวัฒน์10หลังนะครับ
ไม่หรอกถ้าตัวไม่มีเซนเซอร์ หน้าตาประหลาดเกิน
มีชนไม่ทันอีกไหม
โอ้ย
พี่บอยอ่ะ
หมุนล่าง
ถูกเขาไหมเนี่ย
เดี๋ยวบอยหันทางซ้ายพี่จะเอาทางผมเว้ย
สู้มันยังไงก็รู้แปลกๆอ่ะ
วันไหนไม่แปลกไม่ใช่บอย
แค่จอดออกตัวครับที่เหลือเหมือนเดิม
มาแล้ว
แค่ไปปล่อยตรงแท็กนู้นเนี่ยมันไม่มีที่จอด เฮ้ยมันห่างกันหน่อยก็ได้วะคอมาทั้งทีโอ้โหห่างกันไม่ถึงครึ่งฟุต นะ
ขึ้นไปริมก็ได้เปิ้ลริม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วนั่นแหละห่างประมาณนั้นแหละประมาณนั้นหมายเลข4ใคร นัดจอดไหนครับนัด
รถมันเยอะมันจะมองหน้ากันได้
อะไรนะ เบอร์4คือคันที่อยู่ที่4แล้วป่ะ อ๋อ เบอร์4
ทางคันไหน
จดกันครับ
อันสุดท้ายพี่
ขำ
นี่มันจะบอดี้ใส
อันที่อะไรนะ
รู้ตำแหน่งก็ดีใจ
จะมองเห็นไหมจะมองแตกต่างว่าใสไหม จะมองแบบ
วิ่งเอามันครับ มันรู้เลยขนาดนั้น
มันผิดรู้แล้ว
5 นาที5 นาที มันจะงัดเลยกัน
รู้แล้ว
เอาสปิริตครับเอามันครับเดี๋ยวไปซีเรียสไป แค่เช็คชัวร์มันดูไม่ผิดนะเว้ยโอเค นักแข่งทุกท่านพร้อมนะครับ นักแข่งทุกท่านพร้อมครับ
วิ่งโชว์มันคุ้มนะ
5 4 3 2 1ไปครับ
อ้าวดับเลย
อะไรฮะ ที่หนึ่งดับเฉยเลยครับ
บอยชนทีดับเลย
เฮ้ยยังไม่โดนเลย
บอยสกิดปึ๊บเดียวดับเลยอ่ะ
ยังไม่แตะใครเลยขับมาเนี่ย ออกกระช้ากับชาวบ้านแล้วต่อไข่
ไม่ได้อ่ะ
5229429รถตาชัยวิทย์ถูกไหม
เฮ้ยโอ้โหไม่งเหลือเกินได้
พี่หลังไปไหนวะ ตามพี่บอยอยู่ปะ
อันดับตอนนี้นะครับเป็นไดวิชภูมิวิสลุตนะครับ ไหนมีใครบ้างไดวิชภูมิวิสลุตกิตนะชัยวิทย์นะครับ5อันดับแรกครับอันดับที่6เป็นหลัง7เป็นนัดนะครับ8จิรวัฒน์9นิว10เกียร์ เกียร์ยังไม่ออกตัวเกียร์น็อก น็อก หลับ ลองชักปลั๊ก reset ใหม่ดูฮะ น่ะ เร่งออกตัวมันน็อกไปใช่ สาย อะไรขาดหรือเปล่าครับ
เฮ้ย ใจแกล้งอ่ะ
เฮ้ยมึงล้มก่อนนะ
29.325 นะครับเป็นของนิวนิวาซีนะครับยศรุตไปละ3ได้3ครับชัยวิทย์3วิชภูมิ3นะครับหลัง3นะครับ
เอาแล้วครับของแล้ว เอาแล้วครับของแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อย่าร้องเลยบอยยังไม่โดน
แล้วโดดมาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แป๊บนึง
เข้านาทีที่2ครับได้ไปแล้ว4รอบวิชรุต 4รอบครับชัยวิทย์ 4ครับวิชภูมิ4ครับนัด4ครับ
ไล่กับพี่บอยแล้วครับตอนนี้ ทีมเดียวกันกำลังไล่กันอยู่
ตอนนี้ 5อันดับแรกครับอันดับที่6เป็นหลัง7จุธนะ 8 จิรวัฒน์ครับ
ทีมเดียวกันมาแล้วครับ โอ้โห
9นิว10เจียครับ อ่านไปถึง10เลยนะ
ได้โยงเฮ้ยโยง โอ้ยฝีมือแม่งต่างกันว่ะโยง
เอาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหมึงอย่างนี้เหรอ
ชักเซโวออกหรือยังครับรถเสียลองเช็คดูครับ ปิดฝา
เอา
ปิดฝาเข้าครับเดี๋ยวรันหน้าขับเล่นแล้วครับทำอะไรไม่ได้ครับต้องขับเล่นอย่างเดียวแล้วครับ ใช่ เอาอย่างเงี้ยซีเรียส ขำๆครับรถเสียรถพังเรื่องธรรมชาติ2นาที30ครับวิศรุตไปแล้ว6รอบครับวิชภูมิ6ครับชัยวิทย์ในอันดับที่3
ฟังเหรอบอส
อะไร
เฮ้ยเหี้ย มึงอย่าลืมนะเว้ยว่ากูอยู่ข้างหลังเอ้ยมึงเป็นไร ยาวด้วย ไม่หรอ
รถของนิวนี่เหมือนแบบทรานสปอนเดอร์จะอ่อนนะ personal ซะด้วย อาการไม่ดีนะครับรถนิวแต่นับอยู่ครับยังนับอยู่นะฮะ แจ้งให้ทราบกันว่าขึ้นเหลืองนะฮะ โอ้โหนิว
มันด่าบ้า
นิวยังนับแต่นับอ่อนพอได้ครับพอได้ขับไปเรื่อยๆครับนิว ที่เงียบไม่ใช่แล้วกำลังเล็งอะไรบางอย่าง
เฮ้ย
เป็นรถ
ไม่ได้เลยเว้ย
โอ้โห
เบรกหัวคว่ำเลย
ไม่ได้ตำแหน่งนี้แล้ว ดูรถตะวันนานะครับรถเข้าสนามนะครับ เนียนครับ
อุ้ยเหี้ยโดนอะไรวะ
27.599 นะครับวิชภูมิครับตอนนี้เป็นวิศรุตวิชภูมิชัยวิทย์ครับ3อันดับแรกนะ
รถเจ้าถิ่น หลับตาขับก็ขับได้นะครับอันนี้
โอ้โหเกาะติดเกาะติด ดูสามอันดับแรกครับ4 นาทีผ่านครับตอนนี้
เป็นถ่ายรถธรรมดาได้
มันไหลเข้าไป
ชัยวิทย์ชิดขึ้นมาครับชิดอีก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 กำลังจะขึ้นครับขึ้นเนินนี้แล้วขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2คร่าวๆคร่าวๆ
เนียนครับ
ใจเย็นโยงมันจะล้มมาใจเย็น
อันดับที่ 1วิศรุตยังคงพลิ้วครับในรถสีน้ำเงินขาวครับ
นอนเล่นยังได้ครับ
ที่เดิมมึงอะ
เฮ้ยอะไร
วิชภูมิเหรอ มงคลเอาตัวคันขาววิชภูมิเหรอ
โอ้โห
เป็นชัยวิทย์ครับตามด้วยวิศรุตแล้วก็เป็นวิชภูมิครับโอเค
โอ้ยใครวะ
ไอ้เนี่ยใจเย็นเลย
ใครวะจับมือก่อน
ผมงงไหมพี่น้องสองคนนี้มารถกันนะ
ทำดีมากทำดีมาก
โอเคถูกคันละถูกคันละตอนนี้ชัยวิทย์ในอันดับที่1กับ2วิศรุต3วิชภูมิ
ชนะครับ
ต้องเข้าใน position นี้เท่านั้นนะครับไม่งั้นงานจะงอกเอานะฮะ
โผมาเป็นหมวดหมู่ครับ
อะไรวะ
เอาละครับชัยวิทย์กำลังจะหาทางขึ้นแล้วโอ้โหโหนแล้วเกินข้างหน้าไม่รู้อะไรกันนักกันหนาอันแน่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 
มาแล้ว
อันแน่อันแน่เอาแล้วไงอันแน่ใครกลับรถก่อน วิชภูมิวิศรุตชัยวิทย์ครับ finish นะครับนัด finish นะครับกิษณะ finish ครับไดไม้ถึงนะครับจิรวัฒน์ไม้ถึงนะครับ หลัง finish ครับนิว finish ครับ แหมชายาก็ finish กันนะครับ แต่ยังไม่มาฮะเหลือไดท่านเดียวครับ ดูไหมฮะ โอเคครับ finish ทุกคันครับ finish ทุกคัน
ต่อครับต่อ
เออดีมาก แหม ฮะ แต่ไม่เอาครับผมครับขอบคุณครับ
อ่า
ขับยังตกก่อน
ครับในกลุ่มถัดไปครับเป็น 2WD Open Main C ครับ Main C 2WD Open Main C ครับ พร้อมแล้วนำรถมาที่บริเวณจุดสตาร์ทได้เลยนะครับ ขับ2ครับขับ2ทุกสภาพทุกหน้าตาครับ
<laughs>
เปิ้ลช่วยติดเบอร์หน่อยเบอร์หนึ่ง
ครับผม
ติดซับเบอร์10ไปเลย